ขณะที่เราไปต่อที่พินชานะคะ ให้เรากำหนดลมหายลมหายใจนะคะ ลมหายใจเข้าวางมือข้างไหนก่อนก็ได้ค่ะ วางมือขวาเช่นนะคะ วางมือขวา คว่ำมือลง หายใจออกนะคะ หายใจเข้าวางมือซ้าย แล้วก็มือลงนะคะ อันถัดไปก็คือเราจะลดศีรษะขึ้น แล้วก็ให้เรากำหนดลมหายใจเข้า ออกแรงนะคะ แขนท่อนที่อยู่ที่พื้นนะคะ ตอนนี้ค่ะ ดันพื้น ดันหัวไหล่ และยกศีรษะเงยหน้ามองระหว่างแขนตัวเองนะคะ แล้วเราจะลองดูค่ะ